สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งในวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดย Teacher เบลิสาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของ Question Word คำแสดงคำถาม ซึ่ง question word นั้นนะคะมีความจำเป็นนะคะ และเราก็ใช้บ่อยค่ะในการสนทนาภาษาอังกฤษค่ะ Question word นั้นนะคะก็คือคำแสดงคำถามนะคะ ซึ่งได้แก่คำว่า what, where, when, who, why, whose, whom, which, how คำเหล่านี้นะคะจะนำหน้าประโยคเสมอ คำตอบจะไม่ใช่คำตอบด้วย yes หรือ no แต่คำตอบจะตอบตามความหมายของ question word หรือตอบตามความหมายของคำถามนั้นๆค่ะ เราไปดูคำแรกเลยค่ะ What, what แปลว่า อะไร What, what แปลว่า อะไร What จะใช้ถามข้อมูลใดๆที่เราต้องการรู้ เช่น สัญชาติ อาชีพ สิ่งของ วันที่ หรือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ Example ตัวอย่างนะคะ What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไร What do you do? What do you do? คุณทำงานอะไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เราไปดู question word คำต่อไปค่ะ When, when แปลว่า เมื่อไหร่ When นะคะ จะใช้ถามเกี่ยวกับเวลาเท่านั้นค่ะ Example ตัวอย่างค่ะ When is your birthday? When is your birthday? วันเกิดของคุณคือเมื่อไหร่ When will we leave? When will we leave? พวกเราจะไปกันเมื่อไหร่ดี Question word คำต่อไปค่ะ Which, which แปลว่า อันไหน หรือสิ่งไหน Which ใช้ถามถึงคน สัตว์ สิ่งของ ให้เลือกคำตอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ Example: Which hat do you like? Which hat do you like? คุณชอบหมวกอันไหน Which is better? Which is better? อันไหนดีกว่ากัน Question word คำต่อไปค่ะ How How แปลว่า อย่างไร หรือเท่าไหร่ ใช้ถามถึงวิธีการ ลักษณะ อายุ ความสูง อย่างเช่นใช้ how ในการถามถึงวิธีการทำแซนด์วิช หรือใช้ how ในการถามราคาสินค้า Example ค่ะ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่แล้ว How are you today? How are you today? คุณสบายดีไหม คำต่อไปค่ะ Where Where แปลว่า ที่ไหน ใช้ถามเกี่ยวกับสถานที่ เช่น เมือง ถนน ประเทศ ที่อยู่ค่ะ Example ตัวอย่างค่ะ Where are you from? Where are you from? คุณมาจากไหน Where are you going? Where are you going? คุณกำลังจะไปไหน คำต่อไปค่ะ Why Why แปลว่า ทำไม ใช้ถามถึงเหตุผล Example ตัวอย่างค่ะ Why did she come late? Why did she come late? ทำไมเธอถึงมาสาย Why do you love him? Why do you love him? ทำไมคุณถึงรักเขา Question word คำต่อไปค่ะ Who Who แปลว่า ใคร ใช้ถามถึงประธานของประโยคว่า เป็นใครหรือคนไหน Example Who are you? Who are you? คุณคือใคร Who do you live with? Who do you live with? คุณอาศัยอยู่กับใคร Question word คำต่อไปนะคะ Whose แปลว่า ของใคร ใช้ถามถึงคนที่เป็นเจ้าของ Example ตัวอย่างค่ะ Who is this? Who is this? อันนี้ของใคร Whose are this book? Whose are this book? หนังสือเหล่านี้เป็นของใคร คำต่อไปค่ะ Whom Whom แปลว่า ใคร ใช้ถามถึงคนที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ Example Whom are we waiting for? Whom are we waiting for? พวกเรากำลังรอใครอยู่เหรอ Whom do you want to see? Whom do you want to see? ใครที่คุณอยากจะเจอ Question word คำต่อไปค่ะ อ่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับคำ question word ต่างๆนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย WH นะคะจำง่ายๆเลยนะคะว่า question word เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วย WH นะคะ ทีนี้เราลองมาทำ exercise กันค่ะ โจทย์นะคะ เติม question word what, where, when, who, why, whose, whom, which, how ให้ถูกต้องค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น question word กับ answer นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้เฉลยแล้วนะคะ แต่ก่อนจะเฉลยนะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าทำไมเขาถึงตอบคำตอบนี้นะคะ Number one ข้อ 1 นะคะ Does he go to school? Does he go to school? นะคะ เติม how นะคะ ก็คืออย่างไรนะคะ คุณหรือว่าเขาไปโรงเรียนอย่างไรนะคะคำตอบก็คือ He goes to school by bus. เขาเนี่ยไปโรงเรียนโดยรถประจำทาง Number two ข้อ 2 ค่ะ เขาได้ตอบ what นะคะ ซึ่งแปลว่าอะไร What is the drawing? What is she drawing? She is drawing an octopus. เธอขอโทษนะคะเธอเนี่ยนะคะวาดรูปภาพอะไรนะคะคำตอบก็คือ She is drawing an octopus. เธอกำลังวาดภาพปลาหมึกนะคะ ต่อไปข้อ 3 Whose jacket is this? Whose jacket is this? แจ็คเก็ตอันนี้เป็นของใครนะคะคำตอบก็คือ is David's. Is David's นะคะ มันเป็นของเดวิด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูลองทำให้นักเรียนนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของจริงแล้วนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ค่ะ เขาได้บอกว่า Complete the question with this word: when, where, who, what, how นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำ when, where, who, what, how นะคะคำในวงเล็บเนี่ยมาเติมข้อ 1 ถึงข้อ 10 ให้ถูกต้องค่ะ Example ข้อ 1 นะคะเรามาดูข้อ 1 คุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าเราจะเติมอะไรดีค่ะ เขาเว้นไว้แล้วก็มีคำศัพท์ที่ว่า is your name? Is your name นะคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะตอบอะไรคะคุณครูคิดว่าน่าจะตอบ what นะคะ เพราะว่า what is your name นะคะ ประโยคเต็มคุณชื่ออะไรนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าประโยคคำถามนะคะ question word เนี่ย ท้ายประโยคเนี่ยนะคะ จะต้องมีเครื่องหมายคำถามแบบนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่านี่คือประโยคคำถามค่ะ ข้อ 2 ถึงข้อ 10 นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำเองเป็นการบ้านนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนจดโจทย์นะคะ แล้วก็จดข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะคะ แล้วตอบนะคะคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ เป็นการบ้านของวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอจบการสอนเรื่อง question word ไว้เท่านี้นะคะ และขอขอบคุณ English with me ขอบคุณเนื้อหาดีๆด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณจริงค่ะ แล้วไปพบกันใน EP ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ